สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาหาคุณยายหนุ่มเนาะ
จ้า
ในโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้อากาศหนาวเย็นมากเลย
จ้า แมน
เห็นคุณ ขออภัยค่ะ เห็นคุณยายบอกว่าตื่นมาผิงไฟตั้งแต่ตีสองเลย
<laughs> แมนอยู่
มันหนาว
เออหนาวแห้ง
ก่อไฟผิงให้อุ่น
เออ
ค่ะสายๆมาก็เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะ
เออ
แดดมันออกก็อากาศเย็นก็ลดลง แต่มันจะเย็นจะหนาวช่วงกลางคืนกับเช้าเช้าค่ะคุณยายก็อบอุ่นร่างกายด้วยการผิงไฟ
อืม
แต่ลมแรงคุณยายก็ระวังฟืนไฟด้วยเนาะ
แมน
ค่ะ เพราะว่าลมก็ลมแรงอยู่นะค่ะ ก็วันนี้ค่ะมาถามความฝันโค้งสุดท้ายของคุณยาย แล้วก็วันนี้ก็มี เอฟ ซี หลายท่านอยู่ค่ะ ฝากเงินมาให้คุณยายเนาะเป็นค่าขนมค่ะคุณยายอวยพรให้คนที่ฝากเงินมาหน่อยค่ะ
ค่ะดูก็ให้รวยให้รวยเด็กงวดนี้ก็ขอให้เขาให้เจริญรุ่งเรืองเด้อรวยรวยทุกคนทุกคนผู้เพิ่นให้เงินุให้คำยายมานั่น
ค่ะ ค่ะสาธ ค่ะ สาธุค่ะ
ให้เพิ่นรวยไป
ก็ขอบพระคุณ ที่มีเมตตากับคนเล่าฝันเนาะ
แมน
ค่ะ ก็โค้งสุดท้าย ก็ให้คุณยายเล่าฝันเหมือนเดิม ฝันที่คุณยายซีเว้านี่ฝันวันไหนคะ
พันได้สองคืนแล้ว
สองคืนผ่านมาแล้ว
สองคืนว่าพันนี่สองกำลังคืนนี่
อืมค่ะ เดี๋ยวเล่าเลยค่ะยาย
ยายก็ ยายก็เขียนไว้อยู่ดอกอันอันอันโชคนั่นแต่ว่ายายบัดนี้ลูกเอาไว้อยู่โรงเรียน
ค่ะ
ยายผันว่าได้ไปบ้านเก่า
ค่ะ
เขาก็ผ้าขาเนื้องัวสองตู้นางเอ้ยว่าเท่านี้วันนี้ก็เลยว่านางบอกน้องเจ้าของนั่นล่ะ
อืม ค่ะ
เอื้อสิเมื่อเด้อเอื้ออยู่ด้นบ่ได้ดอกอีหลาก็เลยว่าจังซี่ก็เลยมาก็บ่ได้ย่างดอกนางเหาะมาเหาะมาตามตามมาเลขที่อันเก่าๆนี่ล่ะ
อืม
ยายก็เลยว่าโอ้เหาะมาจังไหนจะหอดเร็วแท้ยายก็เลยว่ามาหอดบ้านบัดมีผู้หนึ่งเอิ้นลงไปงานหน้าอู้ยนางเอ้ยแต่เคยเห็นปิ้งบ่เกิดมา
ค่ะ
วิ่งกัดยายว่าสั่นละนึ่งตึงตื่นยายกับบ่ยานเนาะจับมาปาดขาดกีดขาดเติง
โอ
จับ้ลาวออกขาในแขนเฮาเต็มอโลดมีแต่ปิ้งนะ
ค่ะ
เออจับกระจับหลายผู้ทั้งทั้งยายหนึ่งหมู่หูกันแล้วล่ะเพิ่นวาจั่งสิโอ้ยอีหามึงจะบ่ยานปิ้งน้อเพิ่นว่าหมู่นั่นว่า
<laughs>
จับลาวออกดึงออกจากขาแขนมือในมือในตีนในยังยายเต็มเอาเอิดโตหน่อยโตใหญ่เต็มเบิดอุ้ยว่ามา
เต็มเต็มตัวเลย ขยงหนูก็กลัวปิงด้วย
เออบ่ย่านดอกเฮาคนบ่ย่านอยู่แล้วแต่ว่ามัน
อืม
โหดึงออกหลาย
ค่ะ
ว่าชะนี้อีนั่นเพิ่นก็ว่าโว้ย ตามตำราผันเพิ่นว่าปิ้งกัดนั่นว่าแปดหาได้เนาะเพิ่นว่าอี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 เชียวนั่นล่ะมันบ่ตายดอกมันอยู่อยู่เสมอนี่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไม่เพ่นนั่นไม่เท่าบวุฒิล่ะโอ้ไม่เท่า
ค่ะ อ๋อ พ่อวุฒิ
บุวิทเออไม่เท่าเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ยายเพ่นน่ะ มันยายก็เลยว่าโอ้ กูบ่อยู่ในหัวดอกปิ้งหลายโพดเพิ่นว่า
ค่ะ
กูสิหนีนี่จากมันก่อนอีห่ากับบ่ย่านเพิ่นลงโตเฮาก็เอาแขวมากัดทักก้างแม่นาง
อืม
โตใหญ่ๆน่ะ
ค่ะ
ลาวออกจากขาจากมือเฮ้ยกูไปซื้อเลขกันเว้ยไปหาเพิ่นว่าแม่เฒ่าบักวุฒินั่นล่ะยายเพ่นน่ะ
อ๋อในฝัน
เออในผันได้นี่
ค่ะ
วันนี้ ลุกขึ้นมาย่ามมื้อเช้านะเอ้ยยายมานั่งหากอยู่นี่เกือบตายคือเห็นโคฝัน
ฝันเจ้าของไปกัดปิง
เออกัดกัดปีกไปยังเลือดออกเต็มปากเต็มคอยาย โอ้ย
กลัวเนาะ
บัดนี้
อย่าแค่กัดเลยแค่เอานิ้วไปแหย่หนูยังไม่กล้าเลย
เออ
แต่นี่คุณยายดึงออกเองอะไรเองหมด
กระทะ ดึงออกเต็มขาเต็มแขนโตหน่อยโตใหญ่โตจะหายมันเหนียวในมือเขาจับยืดออกเขากัดกัด
ใจหายปิง
เออจะหายปิ้ง
ค่ะ ก็คือคุณยายฝันว่าได้ไปบ้านเก่า
ว่า <coughs> เออ
บ้านเลขที่สิบเจ็ด
วันเลขที่สิบเจ็ด
ค่ะ
เออ
ไปแล้วเขาก็ฆ่าวัวฆ่าอะไร
เออ
เสร็จแล้วยายก็เหาะ
หอมาก็ได้หลายโพดเนื้อคือเก่าสีนาง
เหาะเอาเนื้อมาด้วย
น้องผัด ห่อหอมแดงให้ ทงปุ๋ยหนึ่ง
อ๋อ
หอมแดงน่ะ
ค่ะ
เออมึงเลยเนื้อไปหลายมึงก็เอาหอมแดงในติเว้ยเพิ่นว่าผู้น้องสาวว่าเออ
ไปใส่เป็นลาบเป็นหยัง อืม
ก็มากองไว้นี่ล่ะ
ค่ะ
ยายก็คือว่ายายเมา โอ้ยกูเฮ็ดบ่ได้ดอกกูขะเมากองแม่นไว้นี่นี่แม่กองล้อเล็กนี่ยายยังจำได้อยู่
ค่ะแล้วยายก็ไปทุ่งนาข้างหลังบ้าน
เออไปส่งนางข้างหลังว่า
แล้วปลิงก็กัดค่ะ
ไปเองหลายโคตร
ยายเต็มตัวเต็มเนื้อเต็มตัวเลยเนาะ
ส่วนมากมันสิอยู่ส่วนนี้ของยายหลาย
ค่ะ ช่วงล่าง
อืมยายก็
ค่ะ
จับออกโตหน่อยโตใหญ่
ยายก็จับออกยายไม่กลัวปลิงเนาะ
บ่
เรื่องจริงก็ไม่กลัวเหรอคะ
เออตัวจริงยายก็บ่กลัว
อืม
เออ
อืมค่ะก็
ลังโตมันเหนียวนั่ง จับยืดออกสองข้างกัดปิ้ง <laughs> ก็คือเห็น
จัดการเลย
เออย่ามมื้อเช้าลุกขึ้นมาว้าวเจ้าล่ะคือเห็นความฝันเนาะ
ค่ะ กัดปิงเก้าแปดกัดกับเก้าปิงกับแปด
<laughs> บ่อีเซียวนั่นล่ะมันว่า
ก็ ค่ะให้ไปซื้อเลขแปดห้า
อืมอีเซียวอันยายเพ่นแม่เฒ่าวุฒินั่นล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ บอกว่าฝันอย่างนี้ต้องแปด
เพิ่นว่าพันจังสี่เว้ยคันซื้อเลขเขาว่าแปดหาได้เนาะเพิ่นว่าอีนั่นอีแม่เฒ่าบักวิทย์น่ะ
อืม แล้วเขาก็เดินไปซื้อเลขจริง
เขาก็ค่อนกระตามาเขาก็กลับบ้านไปเลย
ๆอืมไปหาไปซื้อเลขแปดห้าก็คือ
เออ บัดอีหนึงเพิ่นห้องในก้นเฮาว่ามันหลายเฮาบ่เอานี่
อืม
มันหลายขุมอีหนึงห้องในก้นเพิ่นว่าเออไปดักกันเต็มเชียวต่อเชียวเพิ่นติเนาะไปดักเอาเพิ่นว่าสร้างหัวมันเถอะเลขกูสี่หนึ่งตัวเดียวดอกกูบ่งืดดอกเพิ่นว่าอีหนึงห้องขึ้นมาสุดท้ายนี่ยายบ่ได้เอานี่
อืม เพราะว่ามันเยอะแล้ว
เออมันหลาย
เพราะว่าความฝันนี้เนาะ
เออ
บ้านเลขที่เก่าก็สิบเจ็ด
เออ
บ้านที่เสี่ยวยายพูดในฝันก็แปดห้า
เออ
แล้วมีเลขอะไรอีกคะ
มันมีอยู่สี่หนึ่งอีเซียวนั่นไป
แล้วแล้วแล้วนี่อะไรคะหนึ่งแปดมาจากไหน
เอาตัวให้หนึ่ง ย้ายกันไว้หนึ่งแปดนั่นนี่อันบ้านเลขที่น้องน่ะมันหนึ่งเจ็ดบัดนี้บัดนี้ก็บัก
ค่ะ
บักหอไปพ่อมันมันว่า
ค่ะ
มันเซียวก็ว่าบัดตัวหนึ่งมันสี่หนึ่งมันห้องมาว่าในกุ่นยังสิหลายแท้หาเลยไปเอาสี่หนึ่งน่ะ
ค่ะ
เออ มันได้บ่สี่ขุม
ก็ ก็ก็สี่หนึ่งด้วย
ไม่ไหนจะอายุยายอีกครับปลิงกัด
ใช่
บ่อย่าเอา
ยายเหาะด้วยนะ
บ่บ่บ่ออกอายุเฮาเฮาหูเฮาหูอือ
บ่ออกอ๋อยายรู้ว่าไม่ออก
เฮาหู
อืมอายุยายคือแปดสิบเจ็ดปีเนาะ
เจ็ดแปด
เออเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดสิบแปดปี
เออนี่มันสิหลายโพดนี่นางเอาตัวนี้
ค่ะ ค่ะเพราะว่า
เออ
คืออย่างนี้เลขยายหนุ่มอ่ะต่องวดคือหนึ่งห้ากับห้าสามนี่คือเลขต่องวด
อืมอืม
พอโค้งสุดท้ายมาคุณยายฝันว่าได้เนื้อ
มันก็หลายเอาโพด
และฝันว่าปลิงกัด อาจจะเป็นเลขต่องวดเข้าแล้วหรือเปล่าเพราะว่าฝันว่าได้เนื้อวัวแล้วก็ฝันว่าปลิงกัดด้วยในโค้งสุดท้ายหรือจะเป็นเลขฝันโค้งสุดท้ายนี่ก็ได้ค่ะเลขฝันโค้งสุดท้ายนี่ก็มี
แม่นอยู่
หนึ่งเจ็ดคือบ้านเลขที่เก่า
อืม
และหนึ่งหนึ่งแปดก็คือคุณยายกันให้
อืม
ค่ะแล้วก็แปดห้า แล้วก็สี่หนึ่ง
ยาวแค่นี้
อืมแค่นั้นละ
ค่ะ อันนี้คือโค้งสุดท้ายแต่จริงๆคุณยายไม่อยากจะเอาสี่หนึ่งเลยเพราะว่ามันเยอะแล้วแต่คุณยายก็ถือว่าเขาตะโกนบอกอยู่ก็เลยบอกให้ท่านผู้ชมได้รู้ด้วยเนาะค่ะก็คือมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดห้าแปดห้าแล้วก็สี่หนึ่ง
อืม
โค้งสุดท้ายค่ะ
ถ้าเป็นอายุ
ถ้าเป็นอายุยายก็เจ็ดสิบแปดปีเกิดพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สำหรับอายุของคุณยายหนุ่มเนาะเพราะว่าได้เหาะด้วยปิงกัดด้วยอาจจะเกี่ยวกับอายุ
แต่คุณยายไม่เอา
คุณยายบอกว่างวดนี้ไม่น่าจะออกเจ็ดแปด
ไม่ออกบ่อยแล้วใช่ไหมครับ
อืมแม่น
ค่ะ ก็คุณยายก็เลยไม่เอาอายุแต่จะเอาแค่นี้ แล้วอย่าลืมพิจารณาเลขต่องวดด้วยนะคะมีสองตัวคือหนึ่งห้ากับห้าสาม เพราะว่าโค้งสุดท้ายมาฝันแบบนี้อาจจะเข้าต่องวดหรือเปล่าอันนี้ก็เป็น แนวทางให้วิเคราะห์เนาะค่ะแต่ใครจะชอบเลขโค้งสุดท้ายของยายนี้ก็ได้ แล้วคุณยายมักบ่คะเลขโค้งสุดท้ายนี่
มาก
ยายมักตัวใดที่สุดคะ
กันมากยายมากหนึ่งเกต
อ๋องวดที่ผ่านมาคุณยายชอบสี่ห้าใช่ไหมคะเลขก็ออกสี่ห้า
เออ เออ แมน เออ
รอบนี้คุณยายชอบหนึ่งเจ็ด ค่ะเดี๋ยวคำแก้วจะจะจะติ๊กไว้ให้เนาะในกระดาษแผ่นหนึ่งคุณยายชอบเลขหนึ่งเจ็ดที่สุด ค่ะ
บ้านเลขที่
ค่ะบ้านเลขที่บ้านเก่าคุณยาย
บ้านเลขที่เก่ายายอยู่บ้านเก่า
ค่ะเพราะว่าคุณยายเวลาฝันเห็นบ้านเก่าตอนไหนน่ะหนึ่งเจ็ดก็คือออกตลอด
ออกตลอด
ค่ะก็คือออกอยู่เรื่อยเนาะ
แมนวนเวียนอยู่แถวนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ก็ประมาทไม่ได้เลขสัญจรด้วยอายุยายนี่หรือยังไง <laughs> หรือจะมาอีกแล้วก็ไม่รู้นะคะเจ็ดสิบแปด
<laughs> ออกนี่ขนาดน้อยเจ็ดแปดแปดเจ็ด
ปีนี้น่าจะห้ารอบแล้วค่ะ
แม่นอีหลีตินาง
จะเป็นรอบที่หกหรือเปล่า ค่ะ ก็พิจารณาดูเนาะค่ะ เราก็บอกให้ท่านผู้ชมดูแต่ว่าถ้าต้องเขียนลงทั้งหมดก็เหมือนจะ
มันหลายโพด
มันจะเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เกี่ยวถึงไม่กล่าวถึงเลยก็เดี๋ยวมันจะออกค่ะ
เออ
ฝันดีมากๆนะคุณยาย
ฝันดีแห้งยายว่าฝันว่าปีงนี่
ฝันว่าปลิงกัด อืม
เลขคันว่าเขา เขาเขางวดนี่ละ
ค่ะ ไม่รู้ว่าจะต่องวดหรือโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ก็บ่ฮู้
ค่ะ แต่คุณยายชอบ
แต่ว่ายายนั่นมันมันใจหนึ่งเจ็ด
มากที่สุด ยายมั่นใจหนึ่งเจ็ด
เออ
ค่ะ ตามคุณยายหนุ่ม ตามคนฝันชอบคือหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ
แมน
ฝันว่าได้เนื้อด้วย
โอ้ยจะเป็นหาบจะหาบหยังต่อหาบหยัง
ค่ะ
จะเป็นเขาหักคนมาให้ยายพูด
ค่ะ แปลว่างวดนี้เลขคุณยายต้องเข้าอย่างแน่นอนเนาะ
แมน
ค่ะ เพราะว่าฝันดีขนาดนี้ค่ะ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางเนาะเราก็วิเคราะห์จากความฝันค่ะ
แมน
ก็อยากให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยเงินกันทุกคนค่ะ เดี๋ยวให้คุณยายอวยพรให้
แมน
เอฟ ซี หน่อยค่ะ วันที่หนึ่งนี้
เด้อวันที่หนึ่งนี่ก็ให้เขาเด้อเลขหวยก็ได้ อันพวกเอชซีเอ็นหยังเพิ่นเพิ่นอุปถัมภ์ค้ำสู้ยายให้ได้ซื้อหมากซื้อผู้ก็ให้เลขเขาเด้อให้เพิ่นเจริญเจริญเด้
ค่ะสาธุ
อ
ก็ขอให้ออกตรงๆปังๆเนาะค่ะเลขของคุณยายหนุ่มโค้งสุดท้าย
แมน
จะได้มีเงินมีทองเพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะ
แมน
ค่ะ ก็จะได้ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกัน
อีกสองงวดก็ฮอดปีใหม่แม่ล่ะ
ค่ะอีกสองงวด ก็จะตามเลขคนฝันแม่นที่เหลือให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะอย่าพลาดค่ะ ก่อนเลขจะออกสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ